ด้านหน้าที่เห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นที่มาของคำว่าแหลมสิงห์ครับ ด้านนู้นก็จะมีจุดท่องเที่ยวประมาณ 2-3 จุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์อิสรภาพนะครับ ตัวที่มาของคำว่าแหลมสิงห์หรือว่า สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาท่องพากินพาเที่ยว วันนี้ก็หลังจากที่เที่ยวคาเฟ่เสร็จนะครับ ก็เตรียมเดินทางกลับที่พักนะครับ ก็ระหว่างทางก็จะไปแวะที่สะพานข้ามปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเดินทางไปที่พักนะครับ แต่ว่าจะผ่านจุดนี้ก่อนครับ แล้วก็ลงแวะนะครับถ่ายรูป ก็บริเวณบนสะพานนี้ก็จะมีจุดสำหรับถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป แล้วก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามองไปด้านหน้าที่เห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นที่มาของคำว่าแหลมสิงห์ครับ ด้านนู้นก็จะมีจุดท่องเที่ยวประมาณ 2-3 จุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์อิสรภาพนะครับ ตัวที่มาของคำว่าแหลมสิงห์หรือว่าจะเป็นจุดชมวิว ซึ่งอยู่บนยอดเขานะครับ บริเวณนั้นก็จะมีประภาคารนะครับ ประภาคาร แล้วก็เดินลงไปหน่อยก็จะเป็นจุดชมวิว ที่จะเห็นที่มาของแหลมสิงห์เป็นตัวสิงห์ครับ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อที่วัดปากน้ำแขมหนูแล้วก็เข้าที่พักนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะไปแวะที่ปากน้ำแขมหนูนะครับ เพื่อให้ดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ ก็ พามาดูฮะโบสถ์ที่วัดปากน้ำแขมหนู ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ทำจากกระเบื้อง แล้วก็ทางหน้าต่างประตูเนี่ยก็จะเป็นไม้ครับ เสร็จแล้วก็ฝังมุกลวดลายสวยงามมากครับ โอ้นี่ข้างล่าง ก็จะมี
ครับคุณพิจิตร ขอพ่อลองพ่องนำยกพระเสี่ยงทายนะครับเชิญเลยครับ แล้วแต่ศรัทธาใช่ครับผม
โอ้อันนี้เป็นด้านล่างของอุโบสถนะครับ ซึ่งคราวก่อนไม่ได้มา ข้างหลังนี่เป็นหลวงพ่อแดงจักรพรรดิ เดี๋ยวไปดู
ข้างในหลวงพ่อดำยกพระเสี่ยงทาย
ก็เป็นลูกนิมิต อ๋อด้านหน้านี่จะมีพุทธรูปเสี่ยงทายนะ ก็จะมี จุดที่ว่าเป็น ยกพระเสี่ยงทายอะไรประมาณนี้นะครับ คือสามารถมาอธิษฐานจิตแล้วก็ มายกพระได้ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ระหว่างที่ไปอธิษฐานยกพระ ขอแค่เรื่องเดียวอะเนี่ย เดี๋ยวลองถ้าเกิดว่าไม่ได้อธิษฐาน ก็ยังยกไม่ขึ้นเนี่ยมันหนักมาก
อธิษฐาน
ความจริงไม่น่าจะหนักขนาดนี้นะ อันนี้ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ ยกไม่ขึ้น พยายามยกแล้วไม่ขึ้น
ป่าเรา
โอ้แต่เขาว่าใช่ไหม อ๋ออธิษฐานเอาคือมีหลายองค์ องค์ที่หนึ่ง
เนี่ยเขาทักว่าอย่างนี้เดี๋ยวไปโต๊ะอะไร
ไปถ่าย
นะ
ไปถ่ายก่อน
ต้องถ่ายแบบนี้ค่อยไปถ่ายแบบนี้
2 นาทีเลย2 นาที
ไปเสี่ยงทายองค์นี้ก่อน นี่เขาองค์กลางยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
ถ่ายแค่องค์นั้น
ไม่ขยื่นเลย
ถ่ายแค่องค์นั้น
ถ่ายเลย
นี่ของ
ถ่ายไปนั่นแหละ
มีหนึ่งสองสามองค์
อันน้อยน้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้
ก็อธิษฐานเอา ไม่ใช่ว่านั่นนะเอาจริงนะความจริงนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมอ๋อ
ของคือยกขึ้นนะยกได้แต่อันนี้ยกไม่ขึ้นเลย ยายจะสำเร็จไหม ขยับเข้าไปให้ถนัดที่สุดอะ ไปยก องค์ที่สอง แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ยกองค์แรก ขยับเข้าไปใกล้ๆเลยนะ ในการจัดทำภัตตาหาร ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัด ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ จงมั่งมีเงินทอง มีอยู่มีกินมีใช้ ร่ำรวยร่ำรวย
คือเขายกองค์ไหนอ่ะเขายกองค์ไหนอ่ะ เขายกองค์ไหนองค์ไหนก็ได้เหรอยกองค์ไหนก็ได้
นะ
ใช่ค่ะ
ว่าเหมือนเขาให้ยกทั้งสามองค์อ่ะมียกองค์ ที่สองแล้วองค์สุดท้าย
อ๋อนึกองค์ที่หนึ่ง
ใช่ถ้าคืออธิษฐานจิตแล้วก็ยกองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองไม่องค์ที่สาม
ที่สอง คือหมายถึงว่า อธิษฐานอันเดียวกัน
ใช่
อันเดียวข้อเดียว
คือไปยก ถ้าขึ้นทั้งหมดก็ประสบความสำเร็จใช่
ต้องยกขึ้นให้หมด
แต่ก็ถือว่าขยับแล้ว ก็ดูเหมือนว่าการอธิษฐานจิต ยกพระนะครับ สรุปแล้วนะครับก็ยกไม่ขึ้นกันสักคนนะครับ หรือว่า เราอาจจะอธิษฐานผิดนะครับ คราวหน้ามาใหม่ครับจะลองอธิษฐานว่าถ้าทำแล้ว ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จขออย่าให้ยกพระขึ้นนะครับ น่าจะเป็นการอธิษฐานจิตที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทริปนี้ ก็ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปชม บรรยากาศ รอบๆนะครับบนอุโบสถแล้วก็ภายในอุโบสถด้วยครับว่า มีอะไรมั่งนะครับ โบสถ์ ที่วัดปากน้ำแขมหนู เป็นโบสถ์ที่ทำจากกระเบื้องเซรามิก ส่วนภายในอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระประธานครับ ซึ่งเป็น องค์พระพุทธชินราชจำลองนะครับ แล้วก็ภายใน อุโบสถเนี่ยก็จะเป็นภาพเขียนสีบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ที่สำคัญสำคัญในหลาย ๆ ช่วงนะครับ ก็จะมีภาพเขียน เล่าเรื่องราวพุทธประวัติให้ชม แล้วก็จะมีเรื่องราวของทศชาติชาดกต่างๆนะครับ ซึ่งการทำงานก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับ ก็บรรยากาศที่วัดปากน้ำแขมหนูก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ทุกวัน ก็สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้รับชมกัน ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ